พระพายรมิดางานเข้าตกเป็นมือที่3ทำเวียร์ ศุกลวัฒน์เลิกเบลล่าหลังจากมีกระแสข่าวปิดตำนานรัก9ปีของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวสวยเบลล่ารานีท่ามกลางความเสียดายของแฟนคลับหลายคนและไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงแม้ผู้จัดการส่วนตัวอยากให้แฟนๆรอฟังความจริงจากปากของสาวเบลล่าและหนุ่มเวียร์แต่กระแสต่างๆก็ยังถูกจับตามองอยู่ตลอดเช่นดังเรื่องที่เพจให้เช่ารถแห่งหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ confirm ว่าเห็นเวียร์เบลล่ามาเช่ารถด้วยกันทำเอาหลายคนสงสัยเข้าไปอีกหากทั้งคู่เลิกกันแล้วจริงๆสรุปพี่เวียร์ไปกับใครกันแน่ล่าสุดชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นและมีการชี้เป้าว่าล่าสุดคนที่ไปเช่ารถกับหนุ่มเวียร์คือนางเอกสาวพระพายรมิดาธีรพัฒน์นางเอกร่วมช่องและเพิ่งได้ร่วมงานกับหนุ่มเวียร์ในละครกรงน้ำผึ้งและอาจจะเป็นการเช่ารถเพื่อเข้าฉากถ่ายละครไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวแต่อย่างใดล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องที่อินสตาแกรมของพระพายรมิดาธีรพัฒน์งานนี้เลยมีทางด้านชาวเน็ตเข้ามาเหน็บในอินสตาแกรมของพระพายว่าเบลล่าสวยสุดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่าเป็นมือที่3นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ